วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV อีกแล้วนะครับ โอเค มารู้สึกว่าเดือนหน้านี้ ARK เราจะได้อัปเดตแล้วนะคุณผู้ชมเป็น ARK Ultimate Edition นะครับ เราจะได้เล่นกันแล้วในเดือนหน้านี้ โอ้โหมา และสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาทดสอบ iPad Pro M4 ของผมนี่นะครับผมที่ซื้อมาเล่น ARK นะครับ เครื่องนี้ก็ซื้อมาได้ประมาณกี่เดือนแล้ววะเนี่ย น่าจะ 3 เดือนแล้วมั้งนะครับผู้ชมผลจาก การใช้งานจริงนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ iPad เครื่องนี้นะครับมาลุยกันเลยดีกว่า วันนี้ผมจะมาทดสอบเกม Ark Survival นะครับโอ้โหดูเข้าเกมครับผมโคตรเร็วฮะ เนี่ย แป๊บเดียวนะครับคุณผู้ชมคือผมไม่ได้ลบนะครับผมเกมนี้มันก็ยังอยู่ในเครื่องผมนะ ถ้าใครลบเนี่ยอาจจะหาโหลดยากหน่อยนะครับเพราะว่าใน App Store เขาเอาออกไปหมดแล้วนะครับนี่คือกราฟิกที่ setting นะครับคุณผู้ชมเสียงก็เปิดนะนี่เลย ก็ไม่มีปัญหานะครับผมไม่มีบั๊กเสียงนะไอ้เครื่องนี้ แต่ถ้าสลับ Android นะครับผมถ้าเราเปิดเสียงแล้วเกมมันจะ lag นะครับถ้าโทรศัพท์ใคร lag มากๆเนี่ยลองปิดเสียงพวกนี้ไปเลยนะครับคุณผู้ชมมันจะทำให้เกมนั้นลื่นมากๆเลยนะ แต่ผมไม่มีปัญหา ผมเปิดไปเลย ผมไม่มีบั๊กอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปลุย ARK ออนไลน์ผมก็เลยดีกว่านะครับเกมนี้เนี่ยบอกเลยเลยว่าถ้าโหมดออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่ lag มากๆครับผมกินสเปคมากๆเลยทำให้เครื่องร้อนขึ้นมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะต่างจากโหมดที่เราเล่น single player ปกตินะครับผมอันนี้คือ single player นะฮะ ก็จะไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่นะครับโหมดนี้นะครับผมแต่ว่า ถ้ามันเดินมาในบ้านผมนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับคุณผู้ชมรู้สึกได้ว่ามัน lag เลยนะฮะ อันนี้ก็ได้ประมาณสัก 40 เฟรมนะครับคุณผู้ชมอันนี้ 40-50 เฟรมนะเครื่องนี้ โหแรงสะใจมากนะครับคุณผู้ชมนะ โอ้ยเต่าเต่าเต่าเรียบร้อยครับ แม่ นี่เลยฮะ เปิด map เปิดแผนที่ปึ๊บมีกระตุกนิดนึงนะครับผมช่วงแรก นี่คราวนี้ก็ไม่กระตุกแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่สลับกระเป๋าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสลับกระเป๋าปุ๊บปั๊บโอ้โหเป็นไง ตึงจัดเปิด map นี้อุ้ยขอต้องการดาบนี่ฟัน เงยนะครับคุณผู้ชมนี่ลงน้ำลงน้ำ แต่ผมเล่นใน iOS เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเราไปลงน้ำแบบ น้ำจืดเดี๋ยวมันจะติดบั๊กด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปลงน้ำจืดให้ดูน้ำจืดนี่น้ำจืดมาแล้ว นั่นไงคุณผู้ชมโอ้โหเป็นไงล่ะครับ มองไม่เห็นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนี่ มุมมองบุคคลที่2ก็เหมือนเดิม พอขึ้นมานี่ถึงจะเห็นนะ เนี่ย เป็นอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมใน iOS คือเขาก็ไม่แก้บั๊กสักทีนะครับผม ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดือนหน้านี้เดี๋ยวเขาก็จะอัปเดตแล้วไปเดี๋ยวคราวนี้เราไปลองโหมดออนไลน์กันหน่อยดีกว่านะคุณผู้ชม ว่ามันจะ lag แค่ไหนกันเชียวนะครับคุณผู้ชมนะผมนะตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ส่วนตัวของผมเองนะคุณผู้ชมนี่เลยเป็นไงมาละ เป็นไงภาพสวยเลยนะ epic นะฮะคุณผู้ชม ก็ยังเห็นได้ว่าลื่นเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมนะแต่ว่าเกมนี้ค่อนข้าง ping นะถ้าเน็ตเราไม่ดีนะครับคุณผู้ชม ในโหมดออนไลน์เนี่ย ping เยอะมาก นี่ขี่กีก้าหน่อยดิ โอ้ย เป็นไงกดซูม เดี๋ยวลองเปิดแมปสิครับ ปึ๊บโอ้โหไวมากไวมาก เดี๋ยวผมจะออกเกมเข้าใหม่ให้ดูนะครับว่ามันจะไวแค่ไหนแบบว่าสมมุติว่าเกมเด้งอะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ เข้าใหม่ไปเลย รอแป๊บหนึ่ง โอเครอมันหลุด ID ก็เข้าไปเลย นี่ ตอนนี้เข้ามาในออนไลน์แล้วนะครับ โอ้จอดำเลยฮะ โหลดกี่วิวะเนี่ย โอ้โหมาแล้วนะผมค่อนข้างที่จะไวเลยทีเดียวเชียวนะ iPad เครื่องนี้ ใช้ได้เลยฮะ นี่เราสามารถเล่นต่อกันแบบลื่นๆเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้บ้านใครวะเนี่ย บ้านแท้ไว้น้องนี่มีบอลโตรอยู่ตรงนี้ด้วย นี่เดี๋ยวมาดูบ้านหลังนี้ดิ นี่บ้านลูกค้าบ้านลูกค้า เฮ้ย น้องมีประตูตรงนี้ด้วยเหรอวะ บ้านพังหมดแล้วเนี่ยสงสัยไม่ออนเกมหรือเปล่าถ้าไม่ออนเกม7 วันบ้านจะพังนะครับ โหนี่ตรงนี้ก็มีคฤหาสน์ด้วย เอ้ยคฤหาสน์อะไรวะ ลงน้ำไปเลย อ่ะฮะเฮ้ยขอเนื้อหน่อยไอ้พวกนี้ หิวหิว นี่แน่ แม่ บ้านใครวะเนี่ย เดี๋ยวขอสำรวจหน่อยดิ โอ้ย มีหญ้าด้วยเว้ย เขามีหญ้าตรงนี้ด้วยเขาตกแต่งบ้านค่อนข้างที่จะ เรียบง่ายนะฮะ สร้างบ้านง่ายๆเลย นี่มีเรือด้วยข้างนี้ แจ๋วเลยว่ะ ไปเดี๋ยวขอเปิดเสียงขึ้นอีกหน่อยเสียงอาจจะเบาเกินไป เข้าป่ากันดีกว่าไปเข้าป่ากันดีกว่า เดี๋ยวไปลองว่าในป่ามันจะแหลกแค่ไหนกันเชียวนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาลองกดวาร์ปให้คุณผู้ชมดูด้วย โอ้ยถางป่าก่อน ขอเข้าไปหน่อย ขอเข้าไปเดินในป่าหน่อยสิ โอเค ก็ยังลื่นๆเหมือนเดิมนะครับดูภาพ detail ความชัด ไอ้ mod shop ตัวนี้ เรียกได้ว่าตั้งแต่ซื้อ iPad Pro เครื่องนี้มาก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรมาเลยนะคุณผู้ชม นี่ เรื่องเล่นเกมเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยลื่นมากๆ นี่เลย แต่ข้อเสียมันก็จะมีอยู่นะครับผม iPad เครื่องนี้ก็จะกล้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้แถมกล้องดีๆมาให้นะ เขาเอาไว้เน้นเล่นนะครับคุณผู้ชมจอก็เป็น120 เฮิร์ตซ์นะครับ นี่ ถ้าเล่นเกม ARK ไม่มีผลเท่าไหร่นะแต่ถ้าไปเล่นเกมแบบพวกสเปคหนักกว่านี้นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะ แหลกได้นะฮะแต่ว่าเกมนี้นี่ก็กินสเปคเหมือนกัน แต่ก็รับได้นะครับผมเฟรมแค่นี้50 เฟรม40 เฟรมนะ แจ๋วเลยแหละ เฮ้ยนี่บ้านใครวะเนี่ย ดูหน่อย แม่รู้สึกว่าเราต้องขี่กิฟฟินโชว์แล้วแหละนะเพราะว่ากิฟฟินมันทำให้เกม lag มากๆเลย เวลาเราดิ่งอะไรเงี้ยดูบ้านเขา นี่เป็นไง สุดจัด โอเคเดี๋ยวเรามาลอง warp กันดูนะฮะคุณผู้ชมนะว่าเฮ้ย มีคน on เกมอยู่ด้วยเว้ยตอนนี้ นี่เป็นผู้โชคดี โอ้ทำอะไรวะไอ้น้องบ้านเดวิดกีก้าเลยกีก้าโดนมองบนอย่างนั้นวะเนี่ย เย็ดตึงว่าตึง กีก้าสีฟ้านะครับผม แม่ไอ้บลู สุดจัดเลยว่ะ ไปเดี๋ยวผมวับกลับบ้านแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้เป็น ID สำรองผม ปึ๊บโอ้ยนี่เป็นไงไวมาก ไวจริงๆ โอเคขอลงก่อน เดี๋ยวเราไปขี่กิฟฟินกันหน่อยนะครับนี่นิดปิงด้วยกิฟฟินผมอยู่ไหนวะเนี่ย กิฟฟิน ไม่ใช่ว่าหายไปเลยเหรอ เดี๋ยวผมหากิฟฟินแป๊บหนึ่ง หากิฟฟินไม่เจอเลย อยู่ในนี้หรือเปล่าวะ ไม่อยู่ไม่รู้ว่าผมเอาไปทิ้งไว้ไหนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา warp กันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมนะ warp โดยใช้ God Mode กด teleport ไปเลย นี่อุ้ยมาแล้วว่ะ ปึ๊บปั๊บเลยนี่ปึ๊บปั๊บเลยไวมาก ไปที่อื่นกันต่อนี่ warp มาอุ้ยหน้าถ้ำ hunter ครับ แรงปองใครวะเนี่ย ลงไปก็ได้นะถ้ำเนี่ยนี่ก็จะมี lag นิดนึงนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ lag แล้ว โอ้เฟรมนี่คงที่มาก อ่ะนี่รีวิวจากผู้ใช้จริงเลยนะฮะคุณผู้ชม iPad Pro M4 ราคาอาจจะแรงหน่อยแต่ว่าจบนะฮะคุณ เล่นได้ทุกเกมนะ เรือใครวะเนี่ย โอ้ยซุปเปอร์บ๊อบ มีครกแล้วก็มี <laughs> แคมป์ไฟอยู่ด้วย สงสัยมา camping อะไรแถวนี้หรือเปล่าวะหรือว่ามาปั๊ม ember คุณจะปั๊ม ember อะไรก็ได้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ผมสามารถขายของกันในเซิร์ฟได้ด้วยนะฮะ นี่ตรงนี้ก็เป็นถ้ำพิษ เป็นไง warp แบบไวมาก ดูมันโหลดดิแป๊บเดียว วิเดียวนะฮะคุณผู้ชม โอ้ยแพนกวินแพนกวิน เฮ้ยว่าไงวะแพนกวิน โอ้โหเลเวล435หรอวะเดี๋ยวขอล็อกกระสุนก่อนเดี๋ยวกระสุนหมด โว้ยไปไหนแล้ววะ โดนใครไหมวะเนี่ยทานเหรอวะ ลงมานี่ดิ หือ ขออีกดอกหนึ่ง โอ้ยตอนบวกก็มีปัญหาไม่มีปัญหาลื่นครับผมลื่นๆอ้าว มาทำไม มาทำไม อุ้ยมาทำไมไรน้อง พอเห็นศพแล้วมันจะมาจิกนะครับดูชักกระเดี่ยวแล้ว อ้าวค้าง เพื่อนจะมาเพื่อนมันจะจิกด้วยเพื่อนจะมาจิกศพเพื่อน ตาย ตาค้างเลย โอเคเดี๋ยว warp ไปที่อื่นดีกว่าวะ เอาเว้ย ปรับมืดมืดสว่างมืดสว่างนี่แน่ อ๋อตรงนี้เป็นถ้ำกลาง map ครับ อ๋อมีไททันอยู่ตรงนี้ด้วยเว้ย โอ้ยใครมาสร้างอะไรตรงนี้หรือว่าเนี่ยบ้านใครเนี่ย อ๋อบ้านน้องคนนี้ โอ้เขาปล่อยแองเคโลเดินเล่นว่ะ ใช่ไหมวะไม่ใช่มันมาสู้ไปตัวนี้เหรอ ดูจะมีเสืออยู่ด้วย โอ้ยเสือกระเด็น กลิ้งตกเขาไปเลย แม่ นี่ warp ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็น map น้ำแข็งนะครับ ถ้ำเยติตรงนี้ โอ้ยแมมมอสแมมมอส ตูมโอ้โห มาระเบิดเบิ่มเบิ่มนะครับ ตรงนี้ใครมันทำอะไรคุณวะเนี่ยโอ้มีกิฟฟินอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้ย อ๋อ รู้สึกว่าไอ้เจ้าเทอร์ดอนจะตามไอ้กิฟฟินนะอาจจะเป่านกหวีดก็ได้ ไป warp กันต่อโอ้โหเน็ต ping หรือเปล่าเนี่ยปรากฏ warp ไม่ไป เพิ่งมา <laughs> ตัวนี้ก็เสาแดงนะครับ ไป warp ต่อไปก็เป็นจุดเสาเขียวแน่เลยคิดว่านั่นไงจริงด้วย แม่เป็นไงเร็วเลยเดี๋ยวขอ warp กลับบ้านก่อนแล้วกัน สำหรับการทดสอบวันนี้นะครับ ความร้อนก็แบบ ธรรมดานะตอนนี้เฉยๆเลยถ้าเราซื้อพัดลม ระบายความร้อนมาติดข้างหลังมาเนี่ยโอ้ยดีมากเลยนะเราสามารถเล่นได้ตลอดเวลาเลยถ้าแบตเราไม่หมดนะ นี่ เป็นไงสีไดโนเสาร์ก็แจ๋วเลย แม่ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวสำหรับ เกมนี้ก็ ผ่านนะฮะ iPad Pro M4 เครื่องนี้เล่นผ่านเลยแหละ นะ เดี๋ยวผมจะมาลองเกมอื่นให้คุณผู้ชมดูด้วยนะสำหรับ iPad เครื่องนี้ถ้าใครอยากให้ลองรีวิวเกมอะไรก็ ลองบอกมาได้นะฮะคุณผู้ชมคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะลองโหลดมาแล้วก็อัดให้คุณผู้ชมดูนะ แม่ผมนี่ซื้อ iPad Pro เครื่องนี้เพื่อมาเล่น Ark เลยแหละ คุณผู้ชม โอเค เราจะทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับผม รอ Ark อัปเดตนะครับเราจะมาเล่น Ark Ultimate กันเดือนหน้านะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมวู้ let's go.